ฝากมือไปล้างหน่อย ก็อย่าฝากหนูไปอ่ะ มาล้างให้หน่อย เอาฝากมือไปล้างหน่อย ดู ดู ดูพ่อทำอะไรน่ะ
ใคร อ๋อ บัดไอ้นั่นแหละ นี่ขนาดนั้นอะ อยู่ด้วยไผ มันอยู่บ้านนี่ อยู่ มาอยู่ตวยแม่มันก็บ่อยู่บ้าน แอ่วเซอะเล่นเกม ไปอยู่ตวยปี้กับน้าก็บ่อยู่ ไปอยู่ตวยน้าก็บ่อยู่ เอ้ย
บอกว่าแม่เอาไปก็แน่
ไปใต้มัน
แต่เดี๋ยวนี้อยู่กรุงเทพฯ กับเราไอ้ปิ๊กเนี่ย เราไอ้ปิ๊กเอามาฝากไว้ให้
ฝากแอ่ว เปิดเทอมแล้วเอาไปใต้อะ
เปิดเทอมแล้วอย่ามาเฮียนเพศปี เฮียนเทอม
เฮียนไหน
เฮียนแม่นตั้งแต่เนี่ย หนังสือนะ ซื้อหมดละ มาเฮียนเพศแล้วก็เทอมตี้สองจะลงไปใต้ว่ะ
นะ
ว่า ก็ยังว่ายังมาเฮียนนี่มันจบเทอมเนาะ เทอมปีสองก็เอาไปพุ้นเนาะ
ก็ด้วยจะยากไอ้มันยากไอ้พุ้นน้ำแล้วนะ
เฮียนเปิ้นแบ่งแล้ว
ฮะ
เปิ้นแบ่งเฮียนไปแล้ว
อ่ะ ก็เฮียนตี้เฮียนต๋ามหั้นแหละ จะเก็บเวลายากไอ้เนาะ
ไอ้ยาก ยากไปหมดเลยเนาะ หมอนี่เริ่มต้นเลยบ่
อำว่าผีบ้าเบีย
ส้มเหรอ
ส้มหยัง อ๋อ
ไม่ได้คลุมผ้า ไม่ได้นี่ไง
มันบอกเจ้าเป็นเจ้าเจ้า
แต่งหน้ารอหน่อยนะ ฮะ แต่งหน้ารอหน่อยอ่ะ เดี๋ยวปีหน้าใส่ซีดีอัดมาก่อนนะ ขอกล้องนะ เออ
เล็กเนี่ย ดู หมอที่เข้าไม่เขาอ่ะ เข้าได้พดลายพดลายหอนะ พอเรามีดบกพอเรามันปิดหน่วยแล้วพอเราเหลือโอ้โห
หัวแข็งเล่นเล่น
เรื่องมัน
เฮ้ย
เล็กแท้ ถ้าของไว้ห้ามหนา
เออนั่นเหรอมาเอาเมื่อนะบูแชมพูอย่าง
เนาะ
เอาอะไหนไว้เถอะ
โอ้ ส่ง ใส่หมูใส่ในรถเดี๋ยว
หมด เดี๋ยวกินเลย กินสินั่นแหละ มดอ่ะ
ตัวนั่นแหละ แมงมัน
เนี่ยทมลายกันอ่ะ
ขึ้นว่าเปิดคืนเดียวอะไรแมงมันแมง มัน
ทุกตัว
เออเปิดไฟเรียกไว้คืนหุ่น
นี่
แบบ
เข้าไปเล่นนะ
งูอ่ะแม่ไม่ได้ลงมา
เข้าไปยามได้นะ
ไปยังไงงู ก็แม่ลงมาเหมือนเจ้าอย่างไฟออกแบบเงียบๆ เดี๋ยวมันไล่แกง
เดิม
เอาคันนี้ไปนะ
ไม่ให้เธอ
เอาคันนั้น
แค่ห่อเดียวอะนะ
เอาไหม
อืม
เอาเปล่า
ตัวรองเท้าตัว
เอาไป
ไปอ่ะ ใส่ถุงยางมัดหองเนี่ย
เออลุงเยอะเกือบนั่นเนาะ เกือบแตะใหญ่ๆเนี่ยกินอยู่เนี่ยเอาไปล่ะ ฮะ
อะไร
แล้วรถนี่อะไร แจ๊ด อันด้าแจ๊ดเหรอสีอะไรอ่ะ
สีอะไร
สีน้ำเงิน
สีแดงมั้ง
สีน้ำเงิน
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 สีอะไร
มีสี ประตูมีสีอันเลย
ดูมีสีอันได้สีอะไรอ่ะ ที่เปิดประตูน่ะสีอะไร
มีบ้านเรามีการโลสีดำของใครนะ
เนี่ย
ฮะ
มีเหรอ
เออติดไฟฟ้าเนี่ยติดซ่อมทีวีอะไรนะ ใครอ่ะ ฮะ
นันสาม
เออ
รถคนอื่นเขากล้า
โอ้โห
นันสามไม่ใช่มีนะ มันมีรถเก๋งอย่างเนาะ
จอดอยู่หั่นนะสีดำเนี่ย
เขาข้าง
อืม
ขายไปก่อนค่ะ
บ่า ไม่สนใจใครเลย
ลูกใครนะ ขี้เหร่จังเลย ไม่สวยด้วย ลูกใครเนี่ย ลูกใครเนี่ย ปอเปี๊ยะลูกใคร ขี้เหร่หรือเปล่า ฮะ ขี้เหร่หรือเปล่า สวยไหม